แล้วครับวันนี้เราก็กินกันอีกตัวนะครับอันนี้
กี่ครั้งไว้นี่
เยอะแล้วครับ กินกันอีกตัวนะครับเอาแล้วครับสายก็วิ่งออกนะครับ
กี่ล็อกนะ แน่นๆครับ
แน่นนะครับ ดูนะครับจากทีมงานนะครับฝูงบินต่ำ
โอ
เอาแล้วครับโอ้
้ มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เอาละ
สวยๆครับสวยๆ
สวยสวยสวย
สวิงสวิงสวิงนะครับเตรียมสวิงกันรอนะครับ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวรอให้มันลอยก่อน
ใส สวยนะครับ
สวิงไหนนี่สวิงที่ไหนไปก่อน
มันมามามาท่ายเรือเลยมาท่ายเรือเลย ไปเลยดับดับดับเลยดับเลยดับไกล นะครับ สวยนะครับ
สวิงเอ็มเอาว่าสวิงไหนกันเบ็ดกันเบ็ด สวิงวะ เออกับมันหางนี่บิ๊กอันนี้
อ้าว อ้าวตักตักตัก
ไปไหน
อย่าถ่ายหู
เอามามานี่
ใส่แปลงแปลงแปลงสวิงดีดีก่อน
มาทางนี้ เออตัวนี้แน่นๆครับตัวนี้แน่นๆเอาอันอันอย่ายกหัวลอย
นี่นะครับ
อย่ายกหัวลอยอย่ายกหัวลอย อย่ายกหัวลอย อย่ายกหัวลอยครับอย่ายกหัวลอย เดี๋ยว
พี่
หา
ยกเลยยกเลย
หาหางมันพูดกัน
โอ้โ
เรียบ
โอ
ห
ร้อยโอ้
้ ไซส์ใหญ่นะครับโอ
โอ้โห
้
แปดขึ้นนี่นะ แปดขึ้นอ่าแตกแล้วครับ
สวยๆนะครับสวย
แปดขึ้นแปดขึ้น
เฟสนี้
แปดมี
ๆเพจมีนะครับ
ตัวนี้แปดมีครับ
เปอร์ครับ gripper เอา gripper นะครับ
อ่ะยิ้มมาดีอ่ะอันถ้าแหมน้อยเดียวได้แล้ว ฮะ
น้อยเดียวอ่ะ
โอ้ มันยิ้มมาดีนะ
ได้เหนียวนั่นนี่บ่า
เอ๊ะ
ฮ่า
เออมาได้ทีเดียวได้เดี๋ยวกินกินกิน กินอยู่บนหลังเอาเอากินกัน กดคอก่อน
<laughs> ยิ้มเหมือนดี
gripper นะครับ gripper นะครับ
ยิ้มมาดีกะถ้าน้อยได้เหลือละ ได้ทีเหนียวถ้านี่น้อยเดียวมันได้แล้วเนี่ย เอ้ย เนี่ยที่มันรุดๆมันคงเป็นอย่างเงี้ยอัน โดนแล้วครับโอ้โหใหญ่กว่าเราอีก
อ่าฮะอ่าฮะเอาฮะเอาฮะ โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวก่อน
ย้อนแสงครับเอ็ม
จะไปย้อนแสงนี่
ข้าวๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ยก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 
อือหือ
เอาเอาตามหน่อย โอเค
เหม็นเว้ย เหม็นอะไรเน่าเนี่ย
หนึ่ง เอาเด้อหนึ่งหนึ่งเขา
เหรอ
สอง